แฟนๆ Coreball Cafe ครับลิเวอร์พูลนะฮะฉุดไม่อยู่นะครับ ชนะ 5 เกมรวดเลยครับ อัดเอเวอร์ตัน 2-1 ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวานนี้คู่หัวค่ำนะนำก่อน 2-0 ครับ กราเฟนแบกเอกีติเก้ภายในครึ่งชั่วโมงนะนึกว่าจะหวานเจี๊ยบ ไปเจอก็ตีไข่แตก อิดิซ่าการ5เกดีไม่โดนตีเสมออะแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้ตามสไตล์ของลิเวอร์พูลนะฮะ 15 คะแนนเต็ม และยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่ฮะคู่5 ทุ่มครึ่งนี่แมนยูชนะเชลซี 2-1 เกิดเรื่องมากมายเลยฮะโรเบิร์ตซันเชสแม่งโดนใบแดงแต่นาทีที่ 5 โอ้บูโน่ทำประตูได้ฮะนาทีที่ 14 1-0 เป็นประตูที่ 100 ในทุกถ้วยให้กับแมนยูกาเซมิโร่ครับ ทำประตู 2-0 นาทีที่ 37 นึกว่าจะสบายฮะท้ายครึ่งแรกกาเซมิโร่แม่งโดน 2 เหลือง นาทีที่ 80 เชลซีตีไข่แตกนะไล่ไม่ทันนะจบที่ 1-2 เชลซีแพ้นัดแรกของฤดูกาลนะส่วนแมนยูฮะชนะนัดนี้กระโดดไปที่ 10 ไม่ต้อง 14 อีกครั้ง สถิติของออปต้าเขาบอกว่านี่เป็นคู่แรกในประวัติศาสตร์ที่ครึ่งแรกมีสิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะฮะมี 2 ประตูขึ้นไป มี 2 ใบแดงขึ้นไป มีการเปลี่ยนตัวมากกว่า 2 คน <laughs> เป็นนัดแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลย 2 ใบแดงในครึ่งแรกนี่ต้องย้อนไปเกมพาเลซกับเชลซีเลยนะฮะ2ใบแดงในครึ่งแรกเกิดขึ้นยากนะเมื่อปี 2014 ตุลาคม ส่วนกาเซมิโร่คือนักเตะคนแรกของแมนยูนะฮะที่ยิงประตูได้ ในครึ่งแรกและโดนไล่ออกในครึ่งแรกแหมอะไรจะขนาดนั้น คนสุดท้ายที่เกิดขึ้นนะต้องย้อนไปอเดบายอยิงให้สเปอร์ใส่อาร์เซนอลเมื่อปี 2012 เดือนพฤศจิกายนนะฮะแล้วก็โดนไล่ออกในครึ่งแรก และเชลซีเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะเปลี่ยนผู้เล่น 3 ครั้งใน 21 นาทีแรก อะไรของคุณเนี่ยมาเลสกานะฮะส่วนไบรตันกับสเปอร์จบที่ 2-2 นะฮะไบรตันนำก่อน 2-0 เลยฮะมินเตโอ้โห ทำให้นึกถึงทีมของน้าแอนเลยฮะหลุดเดียวแบบโอ้โห กระจายอ่ะแล้วอากาลีแม่งยิงสุดตีน 2-0 นะฮะถ้าเป็นสเปอร์ทีมเดิมคงจะแพ้ไปละแต่นี่ฮะ ได้มา 2-1 จากริชาร์ลิซอนแล้วก็ 8 นาทีสุดท้ายฮะ ยานพอลฟานเฮเก้ฮะทำเข้าประตูตัวเองไปเอานะโดนนำ 2-0 กลับมาได้ 1 แต้มถือว่าโอเคนะ เบอร์ลี่กับฟอร์เรสนะจบที่ 1-1 นิโก้วิลเลียมส์แต่หัววันเลยฮะให้ฟอร์เรสนำ แต่ว่าเจดอนแอนโทนีก็ตีเสมอให้เบอร์ลี่ได้นาทีที่ 20 เวสต์แฮมกับพาเลซนะฮะพาเลซบุกชนะนะมาเตต้า 1-0 จารอดโบเวนตีเสมอ 1-1 นาทีที่ 49 แล้วก็ไทลิกมิเชลทำประตู 2-1 ให้พาเลซ พาเลซนี่ยังไม่แพ้ใครนะชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้มา 17 นัดในทุกรายการแล้วเหลือเชื่อนะชนะ 7 เสมอ 10นะส่วนเวสต์แฮมอยู่ในโซนตกชั้นนะวูฟกับลีดส์ วูฟนำก่อนนะฮะแต่หัววันเลยฮะแต่เจอ 3 ประตูฮะจากโดมินิกคาร์เบนลูวิน แอนตันสแต็กนะฮะแล้วก็โอคาฟอร์ หมาป่ายังไม่มีแต้มนะแพ้ 5 นัดรวดอ่ะตกชั้นแล้วนะส่วนฟูลแลมชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ฮะเบรนท์ฟอร์ดนำก่อนนะฮะจากดามสกัดแต่ว่าอีโวบี้แฮร์รี่วิลสันและการทำเข้าประตูตัวเองของเอธานพินน็อกฮะทำให้ฟูลแลมชนะไปนะ ลิเวอร์พูลเต็ง1นะฮะ5จ่าย6อาร์เซนอลนะ4จ่าย6แมนซิตี้1จ่าย7เชลซีไปที่1จ่าย16นะฮะสเปอร์1จ่าย40แมนยู1จ่าย50นี่คือ6ตัวเต็งแชมป์พรีเมียร์ลีก โซนตกชั้นนะเบอร์ลี่11จ่าย4วูฟ9จ่าย4หนักนะวูฟเนี่ยยังไม่มีแต้มนะซันเดอร์แลนด์10จ่าย11เวสต์แฮมเต็ง4ฮะ5จ่าย8ก็เสียวนะลีดส์8จ่าย15และเบรนท์ฟอร์ด5จ่าย12เก็บมาฝากกันนะฮะวันนี้ลุยกันต่ออีก3คู่คู่เอกนี่อาร์เซนอลกับแมนซี รักพี่เสียดายน้องนะอาร์เซนอลได้เปรียบนะ มาดูเอเก้โยเคเลสเอเซ่ซูบิเมนดี้ไลส์เมริโนแล้วอาจจะได้ซาก้ากับโอเดกาอยู่ที่มานั่งสำรอง แต่แมนซิตี้แม่งมีฮาแลนด์นะหมัดหนักอ่ะ นั่นหมายว่าอาร์เซนอลจะเล่นดีกว่าแต่แมนซิตี้จะเอาตัวรอดได้เพราะฮาแลนด์ ให้จบที่เสมอ1-1แล้วกันนะฮะซันเดอร์แลนด์กับวิลล่าครับวิลล่านี่เป็นบอลอันนะยังไม่ยิงและยังไม่ชนะ ซันเดอร์แลนด์เก่งในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ เอานะยังเลือกวิลล่านะทีมใหญ่น้ำแมวให้วิลล่าบุกชนะแบบทุลักทุเลฮะ2-1และบอร์นมัธกับนิวคาสเซิล ยังชอบตัวเขาทำนิวคาสเซิลนะทั้งวอเตอร์เมเดอร์ฮาวิบานแอนโทนีอิลังกาแต่แอนโทนีกอร์ดอนจะติดโทษแบน ในลีกอยู่นะก็น้ำแมวให้จบที่ 1-1 รอลุ้นกันต่ออีก3คู่ในคืนนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดซูเปอร์ซันเดย์ครับ